ผมไม่คิดว่าชีวิตของธุรกิจมันจะยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้เพราะเพียงสมัคร100 บาทเท่านั้น มันมีถึงวันนี้ได้นะครับผมเตรียมตัวผมเนี่ยระวังตัวมากเพราะที่เข้ามาครั้งแรกมีแต่คนเก่งการพูดจาเขาเก่งเขาเฉียบขาดผมไม่เป็นเลย ภรรยาผมก็จบป .4 แต่อาศัยความทนเท่านั้น แล้ววันนี้ท่านมีความทนนะมีไหมทนนะ มีนะใช้ตรงนี้ให้ได้มันจะเกิดทักษะเกิดประสบการณ์ขึ้นเองประการต่อมาครับอยากจะให้เห็นว่าจากชีวิตของข้าราชการภรรยาตัดเย็บเสื้อผ้า ที่วันนี้ยิ่งใหญ่เป็น Diamond Grand เนี่ยมันก็เกิดจากวิธีง่ายคือการทำงานย้อนให้ดูอย่างนี้นะการทำงานเนี้ย basic วันนี้ก็ทำอย่างนี้ ยังทำอย่างนี้อยู่นะทิ้งไม่ได้นะครับเนี่ยฮะ การประชุมมีแล้วก็ผมอยากจะเรียนทุกคนว่าชีวิตผมเนี่ยกว่าจะไปพูดตามคำเชิญได้ผมใช้เวลาถึง10 ปีนะ ผมทำงานปี39ผมจำได้ ทำงานตามศูนย์ลงภาคสนามตามศูนย์ลงภาคสนามนะครับและอินทาเนี่ยที่ทำอยู่แค่นี้ใครเชิญผมไม่ไปเพราะผมถือว่าผมเนี่ย ยังไม่มีศักยภาพพอปรากฏ10 ปีผ่านไปปี48พี่นะครับเวทีแรกคือพิษโลกสมบูรณ์แดงรอดเชิญไปหลังจากนั้นครับก็ไม่ได้หยุดเลย เพราะอะไรประสบการณ์ผมบอกน้องๆทั้งหลายว่าวันนี้ทุกคนต้องหาประสบการณ์โดยการทำงานภาคสนามเยอะๆและเอางานภาคสนามออกมาพูด ตำราทั้งหลายมันช่วยไม่ได้เพราะมันแตกต่างความคิดแตกต่างประสบการณ์กัน ฉันอยากจะบอกทุกคนว่าระมัดระวังด้วยผมเองเนี่ยตามคำเชิญไปฮะไปตลอดนะไม่ได้ว่างเลยบริษัทไปก็ไปนะครับและการทำงานหรือการประชุมทุกครั้งต้องสนุกนะ ผมไม่ท่านทั้งหลายเครียดหรอกเพราะกิฟฟารีนเนี่ยเครียดไม่ได้ งานเราหนัก แต่ต้องมีรอยยิ้มนั้นคำพูดนี้จงจำไว้ว่าจงใช้รอยยิ้มบนความขมขื่นให้เป็น ทุกครั้งที่เจอลูกทีมเจอผู้หวังเขาปฏิเสธเรายิ้มได้ไหม ได้ไม่เป็นไร นะเห็นไหมเนี่ยฮะต้องสนุก